สวัสดีค่ะพี่น้อง พบกับขุมตาแหล่ Channel เหมือนเก่าเหมือนเดิมนะคะ มื้อนี้ค่ะพี่น้อง เป็นจั่งไหนค่ะ มีผู้ใดได้เบิ่งแน่ ภาพบรรยากาศพิธีบวงสรวง เปิดกล้องภาพยนตร์เรื่องคายอ้อ ณ วัดบางปิ้งค่ะพี่น้อง แอดมินรู้นะ ว่าหลายคนรอจ้องตัวเด็ดตัวดีนะคะ จากเลขหางประทัดแม่นบ่พี่น้อง ซึ่งมื้อนี้ค่ะพี่น้อง เลขหางประทัดในพิธีบวงสรวงภาพยนตร์คายอ้อนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ค่ะพี่น้อง สำหรับผู้ใดบ่ทันได้รู้ข่าวนะคะ หรือผู้ใดบ่ทันได้เบิ่งคลิปนะคะ ว่าเลขประทัด เลขหางประทัดมันคือตัวใดค่ะ แอดมินสิบอกค่ะ ตัวที่ได้ก็คือ 189 และก็ 29 ค่ะพี่น้อง ทางบอสโจค่ะ เพิ่นก็โพสต์ย่อตัวดีมาให้อีกเด้อบัดทีนี้ ลาวบอกว่าเลขหางประทัดคายอ้อเต็มๆ 18 ส่วนผมบ่ได้ซื้อ นี่ก็คือตัดออกมาแล้วนะคะ แล้วแต่ผู้ใดมักตัวใดนะคะ จับใส่กันเอาเนาะพี่น้อง มันหลายตัว จับไปจับมา ซื้อขึ้น ซื้อบนซื้อล่าง กลับหน้ากลับหลังเอาเนาะพี่น้องเนาะ แล้วมันเผอิญค่ะพี่น้อง มันเผอิญไปไหม มันไปตรงกับเลขเด็ดนะคะ จากแม่นาคพระโขนงค่ะพี่น้อง เป็นหยังคือว่าไปตรงกับเลขเด็ดของแม่นาคพระโขนง เนื่องด้วยค่ะพี่น้อง มีคุณหมอท่านหนึ่ง เพิ่นได้ไปบนกับแม่นาคนะคะ ที่วัดมหาบุตร แถวพระโขนงนะคะพี่น้อง แล้วเพิ่นไปบนตอนเช้า มันสำเร็จตอนบ่ายเลยพี่น้อง ทันใจคักบ่ แล้วตอนที่เพิ่นบนเนี่ย เพิ่นบนไว้ว่า ถ้าสำเร็จอ่ะ จะให้น้องฉัตร น้องฉัตรเนี่ยก็คือช่างแต่งหน้าระดับประเทศนะคะพี่น้อง ที่แต่งให้ดาราหลายๆท่านค่ะ บ่ว่าจะเป็นอั้มพัชราภา ใหม่ดาวิกา อีหยังพวกนี้นะคะ เพิ่นบนไว้ว่า ถ้าสำเร็จจะให้น้องฉัตรมาแต่งหน้าย่านาคให้นะคะ ซึ่งบนตอนเช้า ตอนบ่ายสำเร็จเลยค่ะพี่น้อง แล้วเพิ่นก็ไปติดต่อน้องฉัตรมานะคะ ซึ่งคิวการติดต่อของน้องฉัตรนี่ก็ใช้เวลาหลายเดือนพอสมควรค่ะพี่น้อง แล้วพอถึงคิวนะคะ น้องฉัตรเพิ่นก็ได้มาแต่งหน้าให้ย่านาคนะคะ ที่วัดมหาบุตรค่ะพี่น้อง และรูปปั้นย่านาคนะคะพี่น้อง เป็นรูปปั้นจากดินเจ็ดป่าช้า อุ้ย เว้าแล้วขนลุกพี่น้อง ซึ่งช่างแต่งหน้าเพิ่นก็ต้องเฮ็ดเนาะ ในเมื่อเพิ่นรับปากมาแล้วค่ะ แล้วค่าช่างนะคะ ที่คุณหมอเพิ่นไปจ้างน้องฉัตรมาแต่งเนี่ย ราคา 80,000 บาท แต่น้องฉัตรเพิ่นก็นำเงินตรงนั้นแล้วก็ถวายให้วัดทั้งหมดเลยนะคะ เพิ่นบ่ได้เอาติดตัวกลับบ้านนะคะ เพิ่นถือว่าทำบุญให้วัดค่ะ ให้วัดที่ดูแลย่านาคอยู่นะคะ เพิ่นได้มาแต่งหน้าให้ย่านาคค่ะ แล้วก็แปลงโฉมนะคะ ใช้เครื่องสำอางของน้องฉัตรนะคะ เป็นเครื่องสำอางสำหรับคนนะคะ สำหรับคนเลยเอาไปแต่งให้ย่านาคนะคะ แปลงโฉมให้ย่านาค และเพิ่นแต่ง พอเพิ่นแต่งหน้าให้ย่านาคเสร็จแล้ว เพิ่นก็ได้ทำการ เสี่ยงโชคค่ะพี่น้อง ซึ่งเป็นการล้วงไหนะคะ คนที่ไปล้วงไหก็จะไปล้วงทั้งหมดสามคนค่ะพี่น้อง บ่แม่นแค่น้องฉัตรล้วงคนเดียวเด้ เพิ่นล้วงไหกันสามคน แล้วแต่ละคนได้มาคนละตัวเลข และแต่ละตัวไม่เหมือนกันค่ะพี่น้อง รวมๆก็คือได้มา 781 ซึ่งมันก็ตรงกับเลขหางประทัดในพิธีบวงสรวงเปิดกล้องภาพยนตร์คายอ้อวันนี้ 1881 เด้อพี่น้อง บอสโจลาวก็บอก 18 คือกัน บังเอิญไปไหมพี่น้อง เฮ้ย บอกว่าแล้วแอดมินขนลุก อะไรจะขนลุกขนาดนั้น เรื่องแม่นาคนี่ ทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าชวนขนลุกเนาะ เป็นเรื่องราวความรักที่ชวนขนลุก แต่เรื่องคายอ้อนี่ เท่าที่ดูโปสเตอร์นี่มันก็จะเป็นแบบขนลุกลี้ลับเหมือนกันนะคะพี่น้อง มันเหมือนมีอะไรบางอย่างที่เรามองไม่เห็นเนาะ แอดมินก็บอกบ่ถืกคือกัน อันนี้มันจะบังเอิญไปไหม ซึ่งมันแบบว่า 1881 แอดมินก็บ่รู้ว่าจั่งใดนะพี่น้อง ผู้ใดซื้อทันก็ทันเด้อ สำหรับแอดมินก็ได้มาแหน่น้อยๆค่ะพี่น้อง พอได้ลุ้นเนาะ แล้วก็มื้อนี้ค่ะพี่น้อง แอดมินนำภาพนะคะ ที่น้องฉัตรไปแต่งหน้าให้ย่านาคนะคะ ภาพก่อนแต่งหน้าและก็หลังแต่งหน้าให้พี่น้องได้เบิ่งค่ะ นำภาพมาให้เบิ่งเนาะค่ะว่าย่านาคแต่งแล้วสิเป็นจั่งใดค่ะ แอดมินบอกเลยว่าสวยมากนะคะ ซึ่งน้องฉัตรแต่งออกมาแล้วก็ทำให้แม่ย่านาคนะคะ ดูแบบดวงตาคมโต จมูกโด่งนะคะ แล้วริมฝีปากสีแดงเนาะพี่น้อง นี่คือเป็นการใช้เครื่องสำอางที่แต่งหน้าคนนะคะ มาแต่งหน้าให้ย่านาค บ่แม่นใส่สีทาหน้าเด้อพี่น้อง ไม่ใช่สีอะคริลิกหรืออะไรนะคะ เป็นเครื่องสำอางจริงๆ ที่คนใส่ได้ ที่แบบว่าเครื่องสำอางสำหรับแต่งหน้าคนปกตินี่แหละค่ะ มาแต่งให้ย่านาค ก็ถือว่าน้องฉัตรฝีมือเก่ง ฝีมือดีพอสมควรละค่ะ สมพอเพิ่นได้เป็นช่างแต่งหน้าระดับประเทศเนาะพี่น้อง และหลังจากที่น้องฉัตรนะคะ เพิ่นได้ปล่อยคลิปปล่อยรูปภาพนะคะ ที่น้องฉัตรได้ไปแต่งหน้าให้แม่ย่านาคนะคะ กะเฮ็ดให้วัดมีกระแสนะคะ ทำให้คนเข้าไปกราบไหว้ขอพรย่านาคแบบเต็มวัดเลยค่ะ หลายๆคนเบิ่งข่าวเบิ่งคลิปแล้วนะคะ ก็อยากไปเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าขอเช้าตอนบ่ายสำเร็จเลยนะคะ บ่รู้ว่าเพิ่นไปบนอีหยังไว้นะคะ แต่ว่าสำเร็จเลย ซึ่งศักดิ์สิทธิ์มากค่ะพี่น้อง เร็วทันใจอีหลี จั่งใดก็ลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อมีโชคนำเพิ่นค่ะ เพื่อย่านาค แล้วก็ภาพยนตร์คายอ้อ เพิ่นให้โชคให้ลาภค่ะ จั่งใดก็ซื้อตามกำลังของที่เจ้าของพอไหวเนาะพี่น้องเนาะ ท้ายนี้ค่ะ ทุกการลงทุนมีความเสี่ยงนะคะพี่น้อง ควรศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนค่ะ ขอให้เฮงๆ หมานๆ สู่คู่สู่คนค่ะ ลาพี่ลาน้องไว้เพียงส่ำนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ